กราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนกับแฟนช่องพ่อใจดีสู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้ พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางลาวพัฒนาของ ซองละหนึ่งแสนได้พี่น้องเด้อซองละหนึ่งแสนพี่น้องนะครับ ซองละหนึ่งแสนที่ทุกคนรอคอย งวดที่แล้วฟันเจ็ดสี่เม็ดเดียวพี่น้อง ฟันเจ็ดสี่เม็ดเดียว นะครับตรงกันกับปูมงคลพี่น้องนะครับ สุดยอดพี่น้อง บอกว่าสุดยอดได้ล่ะพี่น้องนะครับ มา มาชม มาตามต่อพี่น้อง แนวทาง สิเข้า หรือสิหลุดพี่น้อง นะครับ แนวทางซองละแสนสิเข้าหรือสิหลุดพี่น้องเดี๋ยวไปตามไปเบิงไปชมไปพิจารณาพร้อมๆกันที่ทุกคนรอคอยซองละหนึ่งแสนลาวพัฒนาต้นตำรับเลยพี่น้องไปเบิ่งแนวทางบ่หลายโตพี่น้อง ของต้นตำรับเนาะพี่น้องเนาะต้นตำรับของ ซองละแสนพี่น้องนะครับพี่น้องมักก็ค่อยว่ากันได้พี่น้องได้ความเชื่อแต่ละบุคคลมันบ่คือกันพี่น้องนะครับแต่ เพิ่นก็เห็นให้ให้เห็นแล้วพี่น้องแนวทางของเพิ่นเนาะ แนวทางเพิ่นก็เห็นแล้วว่า อ่า แนวทางของเพิ่น ดีอีหลีพี่น้องมั่นใจอีหลีนี่นะแนวทางเก่าเพิ่นพี่น้องนะครับ อันนี้แนวทางเก่าเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ของวันพุธที่สิบสี่สิงหาพี่น้องนะครับเนาะงวดนี้สิเป็นจังได เนาะพี่น้องเนาะงวดนี้สิเป็นจังไดพี่น้อง ให้พี่น้องพิจารณากัน เนาะพี่น้องเนาะ ว่า สิเข้าหรือสิหลุดพี่น้อง อันนี้พ่อใจดีก็บ่ทราบคือกันเนาะ แต่ว่าของเพิ่น สุดยอดยอมรับแนวทางของเพิ่นสุดยอดอีหลีพี่น้องพี่น้องความเชื่อเนาะพี่น้องเนาะอันนี้อยู่ความมั่นใจกับพี่กับน้องเด้อพ่อใจดีก็เอามาเป็นแนวทางให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้พิจารณากันแต่เลขเพิ่นน้อยโตอีหลีพี่น้องเพิ่นสิตัดสามโตแต่ก่อน เที่ยวที่แล้วมีสี่พี่น้องบัดนี้เพิ่นสิตัดให้เหลือสามโตให้พี่น้องมั่นใจลงกว่าเก่าเพิ่นสิฟันให้คือเก่าพี่น้องฟันให้สองคู่คือเก่าว่ามีหยังแน่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพ่อใจดีสิพิจารณาพี่ให้น้องเบิ่งเนาะ ว่าเพิ่นสิฟันให้ตัวใด เนาะพี่น้องก็เพิ่นที่แรกมันมีสี่ตัวพี่น้องวันพุธที่สิบสี่มีอยู่สี่ตัวพี่น้องมีอยู่สี่ตัวเนาะ มีอยู่สี่ตัว แต่บัดนี้เพิ่นตัดออก ชุดหนึ่งเพิ่นเลยเอาสามตัวมาแทน พี่น้อง เพิ่นเอาสามตัวมาแทนให้พี่ให้น้องพี่น้องมักกะจัดพี่น้องขัดกะคือผ่านเลย นะครับ นะครับเนาะเอาเดี๋ยวไปเบิ่งไปพิจารณากันเลยพี่น้องว่า แนวทางมีอย่างแน่เนาะพี่น้องเนาะอ่ะไปเบิ่งไปชมกันเดี๋ยวพี่น้องใส่วันที่กัน วันที่ สิบหก สค สองห้า หกเจ็ดพี่น้อง ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ซองละแสนได้พี่น้องเด้อ หวยซอง ให้แตกให้ปังเด้อหวยซองเอ้ยอย่าขายหน้าขายตาเด้อสมกับเขาซาเขาลือเด้อให้มันคืองวดที่ผ่านมาเด้อ ให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้โห่ดังๆนะ นะครับ ให้ เอฟ ซี เฮา สมาชิกทางช่องเฮาได้โห่ได้เฮกันดีแน่ดี ให้สำคัญที่สุดพี่น้องนะครับ พี่น้อง ว่าเพิ่นสิจับให้ตัวใดพี่น้องเนาะครับเนาะเอาไปเบิ่งสามตัวก่อนเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งสามตัวกันก่อนเนาะ พี่น้องเบิ่งสามตัวก่อนแล้ว ค่อยจับสองตัวที่หลังว่าเพิ่นสิฟันให้ตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ สาม แปดเก้าพี่น้อง สามแปดเก้านี่คือสองตัวเด้อพี่น้องเด้อนี่คือสามตัวพี่น้องนี่คือสามตัวพี่น้อง นี่คือสามตัวพี่น้อง นะครับเนาะ นี่คือสามตัวพี่น้องมาเบิ่ง สามหางเพิ่นไห้เนาะพี่น้องเนาะสามหางเพิ่นไห้ เออมีอย่างแน่สามหางที่เพิ่นไห้พี่น้องนะครับ แปดเจ็ด แปดเก้า สามเก้าพี่น้อง นี่แหละครับคือแนวทางของเพิ่นที่เพิ่นว่างให้พี่น้องนะครับที่เพิ่นว่างให้เนาะ นี่ครับ ที่เพิ่นให้โตเด่นพี่น้องโตเด่นคือเม็ดเดียวพี่น้องโตเด่นเม็ดเดียวเด้อแต่ว่า โตแปดเจ็ดสามเก้าคือสิเป็นตัวกันเพิ่นว่านะครับเนาะ นี่คือตัวเด่นพี่น้อง นี่คือตัวเด่นเด้อ ตัวกาสี่เหลี่ยมนี่คือเป็นตัวเด่นพี่น้องนะครับ นี่คือตัวเด่นของลาวพัฒนาซองละแสน หวยซองละแสนพี่น้องนะครับพี่น้องมักกะจัดขัดกะพานบ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อแนวทางมีเข่ามีหลุดได้เด้อ นะพี่น้องเนาะ อ่า แนวทางมีเข่ามีหลุดพี่น้องนะครับ อันนี้เบอร์โทรพ่อใจดีผู้ใดมีแนวทาง อ่าอันใดก็ติดต่อพ่อใจดีได้พี่น้อง ติดต่อพ่อใจดีได้พี่น้องนะครับ นี่คือ ไอ ดี ไลน์ เนาะพี่น้องเนาะพ่อใจดี Channel พี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อแคปหน้าจอ ไอ ดี ไลน์ พ่อใจดีไว้โทรมาก็ไลน์ขึ้นพ่อใจดีก็สอบถามแนวทางที่เด็ด งวดนี้มีหยังที่เด็ดหยังเดี๋ยวส่งให้เป็นส่วนตัวพี่น้องนะครับ เดี๋ยวส่งให้เป็นส่วนตัวคุยกันส่วนตัวพี่น้องนะครับนะเลขวิ่ง นะครับ โทรหาโทรคุยปรึกษาเรื่องหวยแต่อย่าปรึกษาเรื่องยืมเงินบ่มี <laughs> นะพี่พี่น้องเนาะเว้ากันตรงๆพี่น้องนะครับเอาพี่น้องครับแคปหน้าจอของพัฒลาวพัฒนาหวยซองละแสนไว้เอาไปเป็นแนวทางพี่น้องเนาะเวลากับบ่หลายพี่น้องเวลากับไรแล้วพี่น้องนะครับเนาะมันจอมันจันแล้วพี่น้องนี่คือแนวทาง เนาะของลาวพัฒนาหวยซองละแสนพี่น้องมาแล้วที่ทุกคนรอคอยวันที่สิบหกสิงหาสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนา หวยซองละแสนพี่น้อง จัดให้สามตัวเลยพี่น้อง จัดให้สามตัวเลยพี่น้องสามแปดเก้าพี่น้องฟันทีเด็ดให้แปดเก้าเม็ดเดียวพี่น้องนะโตกันแปดเจ็ดและก็สามเก้าพี่น้องมักกะจัดขัดกะพานเพราะว่ากันพี่น้องแนวทางมีเข่ามีหลุด มือแรงสองทุ่มครึ่งขอให้พี่น้อง เอฟ ซี พอใจดีโชคดีมีใช่คือจังหวยรัฐบาลมือนี่ขอให้ร่ำให้ด้วยสู้ผู้สู้คนพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้พอใจดีกันมีแนวทางฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ